เคยเห็นภาพสลักที่วิหารเดนเดราในอียิปต์ไหม ดูเผินๆเหมือนภาพเทพเจ้า แต่บางคนบอกว่ามันคือ หลอดไฟ หลอดไฟ คุณอาจจะอุทานแบบนั้น วิหารนี้สร้างเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน เทคโนโลยียังไม่น่าจะก้าวหน้าขนาดนั้น แต่ลองดูดีๆสิ ไอสิ่งที่ดูเหมือนงูในภาพน่ะ มันเหมือนไส้หลอดไหม แล้วไอ้กล่องที่รองรับอยู่ล่ะ เหมือนหม้อแปลงไฟหรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์บางคนแย้งว่ามันเป็นแค่สัญลักษณ์ทางศาสนา เป็นเรื่องราวของการสร้างโลก แต่ก็มีอีกหลายคนที่เชื่อว่าชาวอียิปต์โบราณอาจมีความรู้เรื่องไฟฟ้าที่เรายังไม่เข้าใจ ปริศนาหลอดไฟเดนเดราจึงยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องลึกลับที่น่าตื่นเต้นที่สุดของอียิปต์โบราณ มันคือเทคโนโลยีล้ำยุค หรือแค่จินตนาการของเรากันแน่ คำตอบยังคงรอการค้นพบ